ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า บทที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ตัวเขาเองเป็นผู้ริเริ่มโลกแห่งการจับคู่ซื้อสินค้าโดยอาศัยกลอุบายการจับคู่ซื้อสินค้านี้ทำเงินกว่าหลายแสนล้านดังนั้นเขาจึงเข้าใจเป็นอย่างดีว่าสาเหตุที่ผู้ค้ามีความมั่นใจในการขอให้ลูกค้าจับคู่ซื้อสินค้านั่นก็เพราะพวกเขามั่นใจในสินค้าของตนเองอย่างเต็มเปี่ยม เมื่อพวกเขารู้ว่าลูกค้ายินดีจับคู่ซื้อสินค้าโดยไม่ลังเลเรื่องค่าใช้จ่าย พวกเขาจึงมีความมั่นใจมากพอที่จะขอให้ลูกค้าจับคู่ซื้อสินค้ากระเป๋าราคาหนึ่งแสนกว่าหยวนจะต้องจับคู่กับสินค้าราคาสองแสนหยวนนาฬิกาข้อมือราคาสองแสนกว่าหยวนจะต้องจับคู่สินค้าราคาสี่แสนถึงห้าแสนหยวน พวกเขาล้วนเข้าใจจิตวิทยาของลูกค้าอย่างแม่นยำ ดังนั้นจึงลงมือเชือดลูกค้าด้วยความโหดเหี้ยม ตอนนี้สำหรับเขาแล้วไม่ว่าจะอยากได้ยาฟื้นฟูมากแค่ไหนก็ไม่สามารถร้องขอได้ ให้เขาทำการจับคู่ซื้อสินค้าเขาจึงทำได้เพียงกัดฟันยอมรับมันอย่างไม่เต็มใจ ท้ายที่สุดเมื่อเรียนผูกแล้วก็ต้องเรียนแก้เองเมื่อคิดถึงตรงนี้เขาจึงพยักหน้าตกลงแต่โดยดีและพูดกับเย่เฉินว่าได้สองพันล้านก็สองพันล้าน เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพอใจและกล่าวเสียงเรียบว่าผู้จัดการทั่วไปเฉินของบักกิ้งแฮมพาเลซจะให้หมายเลขบัญชีบริษัทกับคุณในภายหลัง คุณจัดการให้ฝ่ายการเงินโอนเงินเข้าบัญชีได้โดยตรง ตกลง เบอร์นาร์ด อาโนพยักหน้าก่อนจะพยายามระงับความโกรธแล้วพูดออกมาว่าผมจะจัดการชำระเงินให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย คุณอาโนต่อไปการทำธุรกิจควรจริงใจมากกว่านี้หน่อย ของราคาเท่าไหร่คุณก็ขายออกในราคาเท่านั้นอย่าคิดที่จะหากำไรเพิ่มโดยอาศัยระบบการตลาดและการจับคู่ซื้อสินค้าที่หิวโหย ดังที่ชาวหัวเซี่ยเรากล่าวไว้ว่าการทำผิดศีลธรรมประเภทนี้มากเกินไปจะส่งผลเสียต่อคุณธรรมและส่งผลร้ายต่อคนรุ่นหลังอย่างมาก เบอร์นาร์ด อาโนถามอย่างขุ่นเคือง พวกคุณเองก็เป็นเหมือนกันไม่ใช่หรือ เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าเจ้านายของเราได้กล่าวไว้แล้วว่าทันทีที่เงินจากการจับคู่ซื้อสินค้าของคุณเข้าบัญชีของบักกิ้งแฮมพาเลซเขาจะไม่เอาแม้แต่เฟินเดียวและจะบริจาคเงินทั้งหมดให้กับโครงการพัฒนาโภชนาการสำหรับนักเรียนนักศึกษาภาคบังคับในชนบทของเหว่าเซี่ย ดังนั้นสิ่งที่เขาไม่เหมือนกับคุณคือเขาทำความดี แต่สิ่งที่คุณทำนั้นผิดศีลธรรม ดังที่คนหัวเสี้ยโบราณเรากล่าวเอาไว้ว่าเขากำลังปล้นคนรวยเพื่อช่วยคนจน เบอร์นาร์ด อาร์โนลถามด้วยความแปลกใจ แผนโภชนาการนี้ทำอะไรบ้าง เย่เฉินเอ่ยเสียงเรียบว่าเป็นแผนบรรเทาความยากจนที่จัดตั้งขึ้นด้วยเงินทุนของรัฐ โดยมุ่งเป้าไปที่นักเรียนที่ได้รับการศึกษาภาคบังคับทั้งหมดตามมาตรฐาน สี่ หยวนต่อวัน เพื่อมอบเงินอุดหนุนค่าอาหารให้แก่นักเรียนในโรงเรียนตามชนบทห่างไกลกว่า ยี่สิบ ล้านคนทั่วประเทศ หากคำนวณจากค่าอาหารกลางวันวันละ สี่ หยวนต่อเด็กหนึ่งคนในพื้นที่ชนบทยากไร้ เงิน สองพัน ล้านหยวนนี้จะสามารถแก้ปัญหาอาหารกลางวันให้กับเด็ก หนึ่งจุดสี่ ล้านคนในพื้นที่ชนบทยากไร้ได้ตลอดทั้งปี ซึ่งถือเป็นบุญใหญ่แล้ว เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เย่เฉินก็กล่าวอีกครั้งว่า แต่บุญนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับคุณ เว้นเสียแต่ว่าคุณจะอาสาบริจาคอีก สองพัน ล้าน ผมผมก็ต้องบริจาคด้วยเหรอขณะนี้เบอร์นาร์ด อาร์โนลอยากจะตายสิ่งที่เขากลัวมากที่สุดในตอนนี้ก็คือหลังจากที่เย่เฉินบังคับให้เขาจับคู่ซื้อสินค้าแล้วยังบังคับให้เขาบริจาคด้วย เมื่อเห็นสีหน้าที่ตื่นตระหนกของเขา เย่เฉินก็หัวเราะเยาะและกล่าวว่า คุณอาโนไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าตัวคุณเองไม่เต็มใจจะบริจาค เราก็จะไม่บังคับให้คุณบริจาคเพราะถึงอย่างไร การบังคับแตงให้สุกนั้นย่อมไม่หวานในที่สุดเบอร์นาร์ด อาร์โนก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ชั่วชีวิตของเขาสิ่งที่ไม่ชอบมากที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตก็คือการบริจาคเงินในความคิดของเขาตัวเองหาเงินมาด้วยความยากลำบากจะใช้จ่ายอย่างไรก็ได้แต่ไม่สามารถบริจาคได้ การตกปากรับคำว่าจะจับคู่ซื้อสินค้า สองพัน ล้านนั้นนับเป็นการสูญเสียอย่างหนักแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่ต้องการจะสูญเสียเงินอีกแม้แต่เฟินเดียวแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นเงิน สองพัน ล้านนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาเจ็บไปอีกนาน บทที่ สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า เมื่อเห็นเบอร์นาร์ด อาร์โนยอมจ่ายเงินแต่โดยดีเย่เฉินก็กล่าวกับเขาด้วยความพอใจว่า คุณอาโนการจับคู่ซื้อสินค้าสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ แต่เจ้านายของเรามีบางอย่างจะบอกคุณ เบอร์นาร์ด อาร์โนพูดอย่างรวดเร็วเชิญกล่าวมาได้เย่เฉินพูดเบาๆ รายการช้อปปิ้งที่ผมแสดงให้คุณดูเมื่อครู่นี้ คุณต้องเก็บเป็นความลับจะให้ใครรู้ไม่ได้เด็ดขาด เบอร์นาร์ด อาร์โนพูดโดยไม่ต้องคิดเรื่องนี้วางใจได้ผมจะไม่เปิดเผยแน่นอน งั้นก็ดี เย่เฉินยิ้มจางๆก่อนจะเอ่ยว่า ใช่แล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งจำเป็นต้องให้คุณช่วย เบอร์นาร์ด อาร์โนรีบถาม คุณยังมีธุระอะไรก็บอกผมมาได้เลย เย่เฉินกล่าวส สบายๆ เจ้านายของเราไม่ค่อยชอบหน้าร้านของคุณในจินหลิงมากเท่าไหร่ ความหมายของเขาคือให้คุณจัดการปิดร้านโดยเร็วที่สุด คนที่อยู่ในร้านอย่าเก็บไว้แม้แต่คนเดียวโดยเฉพาะค่าคอมมิชชั่นจากการจับคู่ซื้อสินค้าไม่ต้องจ่ายแม้แต่เฟินเดียว เบอร์นาร์ด อาโนเกลียดร้านนี้ที่สุด แน่นอนว่าเขาเห็นด้วยอย่างยิ่งเมื่อได้ยินเรื่องนี้ จึงโพล่งออกมาว่า โปรดวางใจวันนี้ผมจะปิดร้านแล้วไล่ทุกคนในร้านออกไปให้หมด ดี เย่เฉินพยักหน้าด้วยความพอใจและพูดด้วยรอยยิ้ม ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นคุณก็เก็บโบราณวัตถุอันล้ำค่าเหล่านี้ไว้ พวกเราขอลาก่อน ว่าแล้วเย่เฉินก็นำของทั้งสามอย่างยัดใส่ในอ้อมแขนของเขา จากนั้นก็เอ่ยทักจางเอ้อเหมาแล้วออกจากห้อง President Suite ด้วยกัน ทันทีที่ออกจากห้องจางเอ้อเหมาก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจเฮือกใหญ่แล้วพูดว่า อาจารย์ อาจารย์เย่ คุณโหดเหี้ยมเกินไปแล้ว ขยะห่วยห่วยนั่นตอนที่ผมวางขายในถนนค้าของโบราณยังไม่กล้าเรียกถึงสองแสนหยวนเลย แต่คุณกลับเรียกเงินจากตาแก่นั่นถึงสองพันล้านนี่มันกำไรเกือบจะสิบล้านเท่าเลยนะครับ เย่เฉินยิ้มจางเอ้อเหมาวันนี้นายทำได้ไม่เลวเลยนายวางใจได้ฉันจะไม่ปฏิบัติต่อนายไม่ดีแน่นอน ฉันจะให้เฉินเจ๋อข่ายเตรียมเงินสดสองล้านให้นายภายหลัง ทันทีที่จางเอ้อเหมาได้ยินเช่นนี้ เขาก็โบกมือปฏิเสธอย่างรวดเร็ว อาจารย์เย่ ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นคุณหาเงินได้เท่าไหร่มันคือทักษะของคุณ ผมไม่ได้อิจฉาเลยสักนิด เย่เฉินกล่าวว่านี่เป็นความตั้งใจเล็กๆน้อยๆของฉัน ถึงยังไงฉันก็ให้นายช่วยฟรีๆไม่ได้ จางเอ้อเหมารีบปฏิเสธ อาจารย์เย่สำหรับผมแล้วนี่เป็นความพยายามเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และราคาของไม่กี่ชิ้นนั่นก็ถูกมากด้วย ผมมาที่นี่ก็เพื่อช่วยคุณแสดงละคร จะมีหน้าเอาเงินของคุณได้ยังไงเย่เฉินคลายยิ้มจางๆ จางเอ้อเหมาให้นายนายก็รับไปเถอะไม่จำเป็นต้องเกรงใจฉัน จางเอ้อเหมาโพล่งออกมา อาจารย์เย่ถ้าคุณอยากให้ผมจริงๆงั้นก็รบกวนคุณช่วยผมบริจาคด้วยครับเย่เฉินอดไม่ได้ที่จะมองจางเอ้อเหมาด้วยทัศนคติที่แตกต่างไปจากเดิม เขาพูดด้วยรอยยิ้มว่า จางเอ้อเหมานายต้องพิจารณาให้รอบคอบถี่ถ้วน นี่ไม่ใช่เงินสองร้อยหยวนแต่มันคือสองล้าน จางเอ้อเหมากล่าวอย่างหนักแน่น ครับอาจารย์เย่ผมพิจารณาดีแล้วแม้กระทั่งเงินสองพันล้านคุณยังบริจาคไปแล้ว สองล้านของผมถือเป็นอะไร เมื่อเห็นทัศนคติที่แน่วแน่ของเขา เย่เฉินจึงพยักหน้าแล้วกล่าวว่า ดีคิดไม่ถึงว่าคนอย่างนายจางเอ้อเหมาจะมีจิตสำนึกที่ดีเช่นนี้ นายวางใจได้ฉันจะบริจาคอีกสองล้านในนามของนายเอง จางเอ้อเหมากล่าวอย่างตื่นเต้น งั้นต้องขอบคุณอาจารย์เย่มากๆครับ เย่เฉินนึกถึงเรื่องไร้สาระของจางเอ้อเหมาขึ้นมาได้ ซึ่งยังพอมีระดับอยู่ไม่น้อยดังนั้นจึงเอ่ยถามเขาว่า จางเอ้อเหมานายหลอกโกงเงินอยู่ถนนค้าของโบราณ ตลอดทั้งปีหาเงินได้เท่าไหร่ จางเอ้อเหมาพูดอย่างอับอวล บอกตามตรงอาจารย์เย่รายได้ของผมนั้นไม่แน่นอนเอามากๆบางครั้งผมก็ขายไม่ได้เลยตลอดทั้งเดือน แต่บางครั้งก็ขายของชิ้นใหญ่ได้ จนไม่ต้องทำงานอีกหลายเดือน